สวัสดีตอนบ่ายๆจ้า สวัสดีจ้า หิมะลงจ้าพี่น้องเอ้ยหิมะลงจ้า หิมะลงจ้า ตอนเช้ามัน ลงเยอะกว่านี้ อันนี้มันเริ่มแบบว่ามันเริ่ม อุณหภูมิเริ่มนั้นแหละเริ่มร้อนแล้วเริ่มอุ่นแล้ว น้ำแข็งมันก็จะละลาย เห็นไหมเนี่ย ยังไม่เต็มที่ค่ะ อุณหภูมิมันยัง ไม่เย็นเต็มที่เนาะ นี่แหละ ฟินดี เดือนแห่งคริสต์มาสเดือนธันวา เห็นไหม หลังคารถ หิมะก็ปกเข้าไป หนาว ค่ะตามนี้แหละ แบ่งปันกันเนาะ อยากให้เห็นอยากให้ดู ตามนี้เด้อจ้า จ้าแล้วพบกันใหม่นะคะขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ